สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ที่นี่ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังใส่เสื้อแขนยาวนะคะ คือเพื่อนๆหนูนะมีเรื่องจะถามนิดนึงอะค่ะ เรื่อง Socialcam อะพอดีมีคนมาติดตาม แล้วทีนี้หนูนารับ add ไม่ได้ มันเป็นแบบนี้ เห็นปะคะ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดมัน เพราะว่ามันแสงมันสะท้อนอะ หนูนาพยายามที่แบบว่า คือกดรับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีแดงๆ แล้วมันก็ไม่ยอมแบบ คือมันจะไม่ยอมแบบตอบรับอะไรเงี้ย แล้วมันก็ เหมือนสมมุติว่ามีคนมาเข้าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็พอหนูนาจะแบบ add เพื่อนเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ มันก็จะเป็นสีแดงๆเงี้ย หนูนาก็ไม่รู้จะทำยังไง มันแบบ บล็อกไปหลายคนมากอะเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย มัน คืองงอะ ปกติถ้า follow ก็คือกดตัวเดียวใช่ไหมคะ ข้างบนนี่มันจะเป็น follow ใช่ป่ะคะ หนูนะกดตัวเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะไป แต่อันเนี้ยพอเรากดแล้วอะมันก็ไม่ไป มันไม่มีปฏิกิริยาท่าทางอะไรเลยอะค่ะ เลื่อนมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นตัวสีแดงๆ แล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็คือไม่เหมือนเหมือนไม่ คือเขาไม่รับ add น่ะ หนูนาก็พยายามแล้ว เห็นปะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม พอแดงๆ พอมันขึ้นตัวแดงๆอย่างนี้ใช่ปะ สักพักมันก็จะกลายแบบเป็นบล็อกไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนไปบล็อกเขาเลยทั้งๆที่แบบเขาจะเข้ามาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย หนูนะก็เลยไม่เข้าใจก็เลยมีเรื่อง ถามเพื่อนๆหน่อยว่าทำยังไง ทำยังไงนะคะ ตัวนี้ค่ะเห็นปะคะ คือเหมือนมีคนมา follow เราอะไรเงี้ย แล้วทีนี้แบบเราจะ add เขาเข้ามาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้อะค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย